อยู่กับพี่เล็กอีกคลิปหนึ่งนะครับผมเล็กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
SSC Timepiece นะครับผม <laughs> สวัสดีครับ SSC Timepiece ครับ <laughs> แซวแซวแซวนะครับเพราะว่ามีหลายคนคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากบอกว่าอยากจะทำกับพี่เล็กอีกคลิปหนึ่งผมก็เลยไปนั่งหา
อ๋อครับ
topic ว่า ทำอะไรดีนะ ซึ่งคนที่มาดูส่วนมากอยากบอกว่าอยากดูแบบแบรนด์ใหม่ๆบ้างเพราะถ้าใครที่ติดตามช่องพี่เล็กนะครับ ใครที่อยากดูแบรนด์ใหม่ๆเนี่ยแบรนด์ที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงเนี่ยไปดูได้ช่องพี่เล็กพูดถึงเยอะมากๆเลยนะครับ ก็วันนี้ก็เลยอยากจะถามพี่เล็กหน่อยว่าวันนี้สัก 4-5 แบรนด์ มีแบรนด์ไหนที่อยากแนะนำแล้วก็เป็นโมเดลไหนที่อยากแนะนำบ้างครับ
คือผมจะแนะนำแต่แบรนด์ตัวเองมันก็ไม่ดีนะครับเอาเป็นว่าจริงๆใน วงการนาฬิกาเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า major brand major brand ก็ที่เราเจอกันทั่วไปนะฮะ ระดับสูงก็ Patek Philippe AP นะระดับกลางมาก็ Rolex Omega ระดับลงถอยลงมาอีกหน่อยหนึ่งก็พวก Longines IWC อะไรพวกนี้ก็เต็มไปหมดเนาะพวกนี้เขาเรียก major brand แต่นอกจาก major brand แล้วเนี่ย หลังๆผมจะพยายามจะผลักดันให้เพื่อนๆลองกวาดตาดูยี่ห้ออื่นบ้างไอ้คำว่ากวาดตาดูยี่ห้ออื่นเนี่ยก็เป็นยี่ห้อที่แบบคนอาจจะไม่ค่อยได้ ให้ความสำคัญมากแต่จริงๆแล้วนาฬิกาเขาก็มีความน่าสนใจประเทศไทยจะเป็นประเทศที่ แตกต่างจากต่างประเทศโดยสิ้นเชิง
ยังไงบ้างครับ
ของเรานี่ก็คือเราจะอิงไปทางแบรนด์มากๆมากซะจนแบบหลายประเทศเขางง อย่างเช่น บ้านเรา Rolex ขายดีมาก โอเมก้าขายดีมาก ขายดีจนกระทั่งยังไงนะช่วงโควิดเนี่ยโอเมก้ายอดประเทศไทยขายดีที่สุดในเอเชียขายดีจนกระทั่งว่า allocation ของนาฬิกามันมาที่ประเทศไทยอย่างเดียวเลยประเทศอื่นแทบไม่ได้นาฬิกาเลยเพราะเราขายดีเขาก็อัดของมาให้ ประเทศอื่นขายไม่ได้ก็ว่าเอาแต่มองอย่างหลังๆมา Speedmaster ตัวใหม่ๆจะเข้ามาประเทศไทยมากก่อนที่อื่นเสมอเลย
ผมว่าอันเนี้ยมันเป็นค่านิยมด้วย
ค่านิยมเลยฮะ
คือแบบอ่ะติดต่างไว้นิดนึงแล้วกันว่าคนไทยหลายๆกลุ่มก็ค่อนข้างจะ อินกับแบรนด์ ถ้าเกิดจะเรียกว่าบ้าแบรนด์ก็อ่ะ negative ไปหน่อยแต่ว่าก็ประมาณนั้นแหละจริงๆนะครับแล้วเราก็ว่าไม่ได้เพราะว่ามันก็เป็นค่านิยม
มันจริงๆมันก็เป็นไปตามความชอบเป็นไปตามการตามกระแสต่างๆนานาเราวิจารณ์ใครไม่ได้ แต่ผมก็ต้องบอกเพื่อนๆว่าจริงๆนาฬิกาเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นั้นมันมีอีกเยอะเลยแล้วนาฬิกาบางยี่ห้อเนี่ย จะบอกเพื่อนๆว่ามันนอกจาก บอกเวลาแล้วมันมีความว้าว ให้เรามีความรู้สึกว่าอุ๊ยนาฬิกามันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรออย่างเช่นยี่ห้อแรกที่ผมจะพูดถึงคือ Behrens เนี่ยเขาเอาเครื่องนาฬิกาแบบปกติที่เราเห็นเนี่ยแต่เขามาแปลงฟังก์ชันมันจะเป็นฟังก์ชันก็คือโอ้มันงงมากว่าเอ๊ะมันมายังไงเครื่องนาฬิกาก็กลไกตัวเดียวกันเขาก็ต้องไปโมไปโมมาจับนู่นยัดนู่นยัดนี่ออกมามันก็กลายเป็น เอ๊ะมันใช่เครื่องตัวเดียวกันเหรอเครื่องตัวเดียวกันมันทำได้ถึงขนาดนี้เลยเหรออะไรประมาณนี้
แล้วพอเขาไปโมแล้วมันดีขึ้นยังไงครับพี่เล็ก
ผมยกตัวอย่างเช่นว่า ปกติเราดูผ่านเป็นเข็มใช่ไหมฮะสมมุติว่าในเครื่องตัวเดียวกันมันสามารถจะเด้งเป็นตัวเลขได้เราจะงงไหม
ครับ อ๋อ
มันเด้งยังไง หรือ ในขณะที่เราดูอย่างนี้เขาจะมีการบอกข้างขึ้นข้างแรมแต่เป็นตัวสามมิติลอยอยู่บนฟ้าบอกวันบอกเวลาไม่ได้บอกแบบปกติก็คือ เข็มเดินถอยหลังได้
อืม
อะไรเงี้ยคือมันจะเป็นสิ่งต่างๆที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขา
ครับแต่ใช้เครื่องตัวเดิมแล้วก็เอาไป adapt ปรับเปลี่ยน
อย่างที่เราฟังกันงงๆอย่างเช่นไม่ทราบว่าแพทรู้จักยี่ห้อมิโยต้าไหม
อ๋อเป็นเครื่อง
เครื่องมิโยต้าเนี่ยนาฬิการะดับกลางถึงล่างเขาใช้กันทั่วไปมันก็เหมือนกับเครื่องนาฬิกาทั่วๆไปแหละ เพียงแต่ว่าพอเขาเอามาโมเนี่ยเขาก็เอาโมดูลที่โมใส่เข้าไปนาฬิกามันกลายเป็นนาฬิกาที่แบบโอ้ว้าวมากเลย
เหมือนแบบอัพ patch เข้าไปใส่ฟังก์ชันให้มันเพิ่มทำให้มันเก่งขึ้น
ใช่ใช่ ใช่แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าเอ้ยถ้าเราเปิดใจให้กว้างขึ้นเรามองนาฬิกาในแนวที่ไม่เหมือนชาวบ้านมากขึ้นเนี่ยเราก็จะ explore ได้ว่าโอ้มันมีอะไรเยอะแยะเลยในโลกนาฬิกา
แล้วในคนไทยในประเทศไทยเนี่ยคนก็ไม่ได้รู้จักแบรนด์นี้มาก Behrens ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับแต่จริงๆแล้วพูดถึง Behrens แล้วผมก็มีทำการตลาดให้ Behrens เนี่ยผมต้องบอกตรงนี้เลยว่านาฬิกามาแทบไม่มีให้ขาย
อืม
คำว่าไม่มีให้ขายหมายความว่าผมช่วยเขาโฆษณาเสร็จบอกขอนาฬิกาด้วยเขาบอกโอ้ยหมดแล้วอะไรประมาณนี้
แล้วเราจะเอาจากไหนไปขายเลยแบบนี้
คือพูดง่ายๆก็คือผมในฐานะที่เป็นแฟนนาฬิกาเราก็มีความรู้สึกว่าได้โปรโมทนาฬิกาที่มันไม่ธรรมดาให้เพื่อนๆรู้จักมันเป็นความสุข
ครับ
นั้นก็ได้ขายไม่ได้ขายมันก็ไม่เป็นไร
ซึ่งผม ว่ามันดีมากนะครับเพราะว่า มันจะมีช่องหลายๆช่องของต่างประเทศที่เขาจะเอาทั้งแบรนด์ดังแบรนด์ไม่ดังมาพูดคุยกันแต่ว่าในไทยเนี่ย ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น
ครับ
ซึ่งช่องพี่เล็กเป็นช่องหนึ่งที่มีแบรนด์แปลกๆแบรนด์ใหม่ๆแบรนด์ที่แบบน่าสนใจเยอะมากนะครับใครที่สนใจแบรนด์ไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็ลอง
อืม
search ดูนะครับมีผมว่าโอ้
เราก็
แบรนด์ลึกๆเยอะมากอะ
ใช่ใช่เราก็ส่วนใหญ่ก็จะเอาแบรนด์ที่ประเทศไทยไม่ค่อยฮิต อย่างที่ร้านผมก็มีแต่แบรนด์ที่ประเทศไทยไม่ฮิตทั้งนั้น <laughs> ที่เพื่อนๆจะเห็นใน space ที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยยี่ห้อ Edox นะฮะ Edox จริงๆเป็นนาฬิกาที่เก่าแก่ของสวิตเซอร์แลนด์นะ140 ปีแล้วนะ
ว้าว
มันไม่ใช่แบบเพิ่งจะเปิดมาใหม่ๆแล้วเขาก็มีนวัตกรรมหลายๆอย่างที่เราก็ไม่รู้อย่างเช่นเคยอ่านโฆษณาของ Rolex ไหมฮะ Rolex Oyster Perpetual เขาบอกว่าเขาเป็นนาฬิกาดำน้ำ สำหรับดำน้ำที่ดีที่สุดตัวหนึ่ง สิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาก็คือ มี O-ring 2ตัวคำว่า O-ring เนี่ยพูด O-ring อาจจะฟังยาก อธิบายง่ายๆก็คือซีลยาง
อืม
ซีลยางเนี่ยมันกันน้ำเข้า นั้น การที่เขาคิดค้นมีซีลยาง2จุดหมายความว่าตรงนี้จุดหนึ่งตรงนี้อีกจุดหนึ่ง มันกันน้ำเข้าได้ดี มันก็เลยกันทำให้ เราลงไปว่ายน้ำเนี่ยมันดีไอ้ตรงนี้ที่ผมพูดถึงคือเม็ดมะยมเวลาเราดึงเม็ดมะยมเนี่ยตรงนี้เขาก็มีซีลนะฮะยี่ห้อ Edox เนี่ยเขามีสิ่งที่เรียกว่า Double O-ring เขาบอกเขาเป็นคนคิดค้นนี้ ตัวนี้ขึ้นมา ดังนั้นเราก็ไม่รู้แล้วว่าตกลงใครเริ่มก่อนใคร เข้าใจไหมฮะ
เข้าใจแล้วซึ่งแน่นอนแหละว่าวันนี้ที่พามาจะพามาดูแบบแบรนด์หลายๆแบรนด์มากเลยเช่น edox อย่างเงี้ยก็มีรุ่นสวยๆเยอะมากมีรุ่นไหนที่แบบพี่เล็กอยากแนะนำเป็นพิเศษไหมครับ
ต้องมาดูนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วนาฬิกาเขาเนี่ยเราก็จะบอกว่าหน้าตามันคล้ายคลึงกัน ตัวนี้ก็คล้ายๆกับซับโนเดตเพียงแต่หน้ามันเป็นสี
น่าสวยนะพี่เล็กอันนี้
นั้นเขาก็จะดังเรื่องนาฬิกาดำน้ำเขาก็เป็นเหมือนกับนาฬิกาที่ทำ mass ล่าสุดผมก็เพิ่งไปเยี่ยมโรงงาน Edox มา ก็ น่าสนใจขนาดหนึ่ง
แล้วพี่เล็กอยากป้ายยายังไงให้กับทุกคนที่ดูอยู่บ้างเช่นแบบโอ้ราคาเขาราคาดีนะนวัตกรรมดีนะเขาสวยนะถ้าเกิดแบบนึกถึง edox เราจะนึกถึงอะไร
ผมอยากให้นึกถึงประวัติศาสตร์นะประวัติศาสตร์ว่านาฬิกาสวิตเซอร์แลนด์ที่มีอายุยาวนานนะฮะแล้วเขาก็มีนวัตกรรมของเขาเขาก็มีหน้าตาแบรนด์ของเขานั้นถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองไป search ดูที่ เว็บไซต์ของทาง Edox เขานะแล้วลองดูว่ามีอะไรที่โดนเราหรือเปล่าเพราะจริงๆแล้วเขาก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งซึ่งไม่ใช่ major brand แต่ผมก็ว่าเขาก็มีความน่าสนใจไม่แพ้ใคร
ซึ่งผมว่าเทรนด์หลังจากนี้นะพี่เล็กในความรู้สึกผมนะผมคิดว่าคนจะหันกลับมาสนใจแบรนด์ที่เป็นแบรนด์รองมากขึ้นว่าจะเป็นทั้งแบบเครื่องเสื้อผ้าแต่งกายรถนาฬิกาต่างๆผมว่าตอนนี้บางครั้งอ่ะพวกแบรนด์ที่มันเป็น high-end ไปแล้วมัน hype แล้วมันดูเกลอไปแล้วว่าบางคนเนี่ยอาจจะอยากกลับมาหาอะไรที่มันดูแบบแสดงตัวตนเป็นตัวเรามากขึ้นอะไรแบบนี้นะผมว่าเพราะฉะนั้นนาฬิกาหลายแบรนด์ถ้าเกิดมันแสดงตัวตนว่าเป็นตัวคุณได้เนี่ย ผมว่าก็น่าสนใจ
นั่นคือสิ่งเลยครับอนาคตมันก็คือนาฬิกาคือไลฟ์สไตล์ละ สิ่งที่บ่งบอกตัวตนของผู้ใส่ละมันจะไม่ใช่นาฬิกาที่บอกเวลาอีกต่อไปเพราะเดี๋ยวนี้เวลาดูจากไหนก็ได้ใส่นาฬิกาเนี่ยคุณไม่ได้ใส่เพราะว่าวันนี้ฉันชอบเรือนนี้แต่ใส่ว่าเอ๊ะวันนี้แต่งตัวอย่างนี้
ด้วยใช่
ใส่เรือนนี้มันเข้ากว่า
ใช่
มันก็จะเป็นอย่างนั้นไป
ถูกต้อง นะครับแล้ว rate ราคาล่ะครับ edox อยู่ range ประมาณเท่าไหร่
ก็ตั้งแต่ระดับหมื่นกลางถึงแสนต้นนะครับ
ก็มาลองดูได้นะครับที่นี่ ssc Timepiece นะครับอยู่ตรงสาธุประดิษฐ์นะครับก็
ใช่ใช่
search ง่ายๆเป็นตึกใหญ่ๆเลยใครอยู่แถวพระราม3เมื่อก่อนตรงนี้เป็นธนาคาร
ใช่ใช่
CIMB
CIMB ใช่ใช่ CIMB
นะครับผ่านไป2แบรนด์แล้วนะครับแบรนด์ถัดมาพี่เล็ก
หมายถึงยี่ห้อของผมใช่ไหมฮะ
ใช่
ยี่ห้อผมจะมีอีกยี่ห้อหนึ่งชื่อว่า
ได้เลย
Xin Watch
อันนี้ประวัติศาสตร์เจ๋งมาก
ถ้าใครตามเคยตามสิ่งที่ผมพูดอยู่เสมอผมก็คืออยากจะมีนาฬิกาที่เป็นยี่ห้อของคนไทย แล้วผมก็ปั้นความฝันนี้มานานหลายต่อหลายยุค <laughs> สำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างนะฮะจนกระทั่งครั้งหลังสุดผมก็ใช้ชื่อของภรรยาตั้งขึ้นมาเป็น Xin Watch แล้วก็ มีการจัดประกวดการแข่งขันออกแบบนาฬิกาแล้วเราก็เอา แบบของผู้ชนะเนี่ยมาทำเป็นนาฬิกาออกมาขายนะฮะมันก็เลยเป็น Xin Watch ที่เราทำออกมาณตอนนี้
เพราะฉะนั้น work นะครับใช้ชื่อภรรยาทำทุกอย่างครับ <laughs> ชีวิตเราจะได้เจริญแบบนี้นะครับ
คือจริงๆแล้วชื่อภรรยาผม เป็นคนจีนนะฮะ ชื่อของเขาเนี่ย ตัวที่ผมยกมาใช้เนี่ยนะฮะใน3ตัวเรายกมาตัวเดียวเนี่ยไอ้ตัวนี้ มันมีความหมายมันคือเอาตัวทองคำมาเรียงกัน3ตัวเมื่อทองคำมากองรวมกัน3ตัวมันความหมายก็คือร่ำรวยมหาศาลแต่มันแฝงอยู่ในชื่อตัวนี้แล้วเราก็เอาชื่อตัวนี้เนี่ยมาทำออกมาเป็นโลโก้นั้นโลโก้ตัวนี้เนี่ยแค่ใส่นาฬิกาเราละก็รวยสุดๆแล้ว
<laughs> นี่แอบสายมูหน่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้เราต้องแบบโม้ไว้ก่อน
ขายหน่อยจะได้มี story
ประมาณนั้นนะ
ตอนนี้ก็มีรุ่นเดียวเหรอครับพี่เล็กแต่มีหลายสีเนาะใช่ไหม
ตอนนี้มีรุ่นเดียวครับมี3สีครับสีเขียวสีแดงแล้วก็สีน้ำเงิน
ตอนนั้นที่ผมมาถ่ายคลิปเหมือนพี่เล็กกำลังจัดประกวดอีกรอบนึงอยู่ปะ
ใช่ครับแต่ปีนี้อาจจะเรียกว่าน่าเสียดายนิดนึงก็คือ Product Design เราไม่ได้ผู้ชนะนะเรามีแต่
อืม
Graphic Design นะ Graphic Design ความหมายคือจะออกแบบแต่หน้าปัดอย่างเดียวนะ เราจะมีแล้วก็ผลิตออกมาขาย ไม่ปีนี้ก็ปีหน้านะครับแต่ Product Design ซึ่งเป็นต้นแบบในการสร้างนาฬิกาเนี่ยปีนี้เราหาผู้ชนะไม่ได้เพราะว่าแบบที่เข้ามาที่มันโดนใจจริงๆมันไม่มีเลย
ไว้มีโอกาสเดี๋ยวมาลองดูในปีหน้านะครับ
ใช่ใช่มาดูกันปีหน้า
แล้วจะมีเรื่องสวยๆออกมาอีกเยอะมากๆเลยนะครับเรทราคาล่ะครับพี่เล็ก
ใช่ โอ้ราคาของเรานี่จับต้องได้ครับก็ Xin Watch ของเราตอนนี้ก็ตั้งอยู่ที่ 17,500 ครับในอนาคตถ้าออกมาอีกก็คงจะระดับต่ำ 50,000 นะครับแถวนี้ นอกจากว่าสักวันติดตลาดแล้วอาจจะพยายามเอ็มสูงขึ้นนะครับ
ไว้รอดังก่อนแล้วเดี๋ยวจะเล่นตัว เพราะฉะนั้นตอนนี้เพิ่งเริ่มต้นนะครับรีบเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวพอดังปุ๊บนี่ไม่ง้อนะแบบตั้ง100,000นะไม่ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรไม่เดือดร้อน
ประมาณนั้น
เอาผ่านไป3แบรนด์ละคือรอบที่แล้วอ่ะมีคนแซวว่า ทำไมดูนั่งคุยกับเล็กแล้วเก่งจังเลยเอาเก่งนี่เพิ่งเคยเจอครั้งแรกอันนี้เจอหลายรอบแล้ว อันนี้ก็จะไม่ค่อยเก่งแล้วนะ โอเคแบรนด์ต่อมาพี่เล็ก
ผมมีแบรนด์ Undone ฮะเป็นนาฬิกาที่เรา co กับทางฮ่องกงนะครับเราเป็นตัวแทนจำหน่ายเนื่องจากแบรนด์ Undone เขาดังที่ collab นะเขาก็จะ collab กับคนไปทั่วคนนั้นคนนี้นะพอมาถึงเมืองไทยผมก็จับเขา collab กับศิลปินหลายๆศิลปินนะนั้นก็จะมีตัวน่าสนใจอยู่หลายตัวแต่ Undone เขาก็จะเป็นนาฬิกาออกไปทางผลิต Limited Edition จำนวนไม่มาก นะถ้าเพื่อนๆชอบในการแนว Limited Edition จำนวนผลิตไม่เยอะแล้วก็ มีตัวไป X กับชาวบ้านไปทั่วเนี่ยก็มาดูได้เขามีหลายทรงครับเขามีทรงบางทรงจะละไม้คล้ายคลึงกับยี่ห้อนู้น <laughs> บางทรงก็ยี่ห้อละไม้คล้ายคลึงไปจากนู้นอะไรอย่างเงี้ย
Inspiration
inspiration แต่มันจะเป็นนาฬิกาที่ราคาไม่แพงดังนั้นเราไม่ว่ากัน
ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็หลักหมื่นครับหลักหมื่นตั้งแต่เราซื้อขายมายังไม่เคยมีตัวไหนเกินทะลุแสนนะครับ
พี่เล็กอยู่ในวงการของ micro brand เยอะมากผมถามแบบ ด้วยความจริงใจผมอยากรู้ว่า มีคนซื้อเยอะไหมครับ
มีคนซื้อครับแต่เขาก็ซื้อกันเป็นยี่ห้อยี่ห้อซื้อกันเป็นรุ่นรุ่นไม่ได้ซื้อกันแบบฉันจะเล่นแต่ micro brand ไอ้คนประเภทนี้ไม่ค่อยมี แต่ถามว่ามีไหมก็มีเพราะหุ้นส่วนคนหนึ่งเขาก็เป็นแบบนั้นเขาไม่ซื้อเลยนะ major brand เขาซื้อแต่ เนี่ย micro brand ไปดูหมดนั้นนู้นอันนี้แล้วก็ซื้อนู่นซื้อนี่
สำหรับผมอะผมมองว่าโอเคถ้าเกิดเรามี major brand แล้วเราสมมุติถ้าเกิดเรามีจนถึงแบบโอเคเรามีครบหมดแล้วเราจะค่อยหันมาสน micro brand หรือจะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งคือว่าโอเคเราซื้อนาฬิกาที่เราซื้อ major brand เพราะเราอาจจะไม่ได้ชอบเขา100%แต่ว่าเรารู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเราต้องใช้เงินอะเราซื้อง่ายขายคล่องพอเป็น micro brand เนี่ยมันอาจจะขายยากหน่อยพี่เล็กมีความเห็นกับเรื่องนี้ว่ายังไงครับ
ใช่ ใช่ใช่ คือ micro brand เป็นอย่างที่แพทพูดเลยครับว่ามันอาจจะขายยากนิดนึงมันต้องเจอเนื้อคู่แต่คุยกับแพทไปเมื่อกี้ว่าหลังๆมานาฬิกามันเป็นเหมือนไลฟ์สไตล์มากกว่ามันจะไม่ใช่เป็นสมัยก่อนเรามาดูเวลากับข้อมือตลอดเวลา เพราะเดี๋ยวนี้เวลามันดูที่ไหนก็ได้ ถ้าเราสามารถที่จะ เจอนาฬิกาที่มันใช่สำหรับเรา มันจะยี่ห้ออะไรถ้าเราไม่ได้ไป concern กับมันมากผมว่า micro brand ก็เป็นคำตอบ แต่ถ้าเรามองว่าต้อง ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้เท่านั้น micro brand ก็ไม่ตอบโจทย์ครับ
เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครสนใจ micro brand นะครับวันนี้ก็มีมาสัก4-5แบรนด์พี่เล็กยังมีอีกไหมครับหรือว่าครบแล้ววันนี้
คือจริงๆแบรนด์เราก็มีอีกหลายแบรนด์นะฮะอย่างยกตัวอย่างเช่นที่ตอนนี้เราพยายามจะเอาเข้ามาในประเทศไทยให้ได้คือยี่ห้อ Ophion นะฮะ Ophion นี่ watchmaker เป็นคนสเปน เขาเป็นคนที่รักนาฬิกา แล้วเขาอยากที่จะทำนาฬิกาที่เป็น independence ที่ หรูแต่ไม่แพงนั้นเขาก็มีความพยายามแต่คำว่าหรูและไม่แพงเนี่ยของเขานี่ก็อยู่ระดับแสนกว่าบาทเป็นต้นไปเขาก็ทำงานออกมาได้สวยดูดีแล้วก็งานดีมากก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับ micro brand หรือจะเรียกว่า independence ก็ได้นะครับที่เราถืออยู่
ครับ ซึ่งคนที่เล่นนาฬิกาหลายๆคนก็มี Ophion เหมือนกันนะ แล้วก็เห็นผมเห็นเพื่อนๆเนี่ยเอามาแชร์กันเยอะมากตอนแรกผมก็ไม่รู้จักกับแบรนด์อะไรก็เลยไป search ข้อมูลแบบในช่องพี่เล็กบ้างนี่ก็เลยอ๋อเออเห็นมากขึ้น อะไรแบบนั้น
คือ Ophion นี่เขาดังขนาดว่าอย่าเรียกว่าดังหรอกว่ะเขาก็ฝีมือดีขนาดที่ว่า ยี่ห้อดังๆบางยี่ห้อก็เอาเครื่องของเขาไปใส่ในนาฬิกา
ว้าว
Ophion เราได้มาแล้วครับ
อ๋อได้แล้วเหรอ
เพียงแต่ว่าอย่างที่ผมพูดข้างต้นเนี่ยนะฮะ Ophion เอย Behrens เอยรุ่นที่เป็นที่นิยมเนี่ย แทบจะไม่มีของให้ขายอยู่แล้ว
อืม
อย่าง Ophion เนี่ยเราเป็นตัวแทนเขามา 7-8 เดือนละ
อ๋อ
เรายังไม่ เราได้แบบ commercial มาแค่เรือนเดียว
ผมว่าผมยังไม่เห็นพี่เล็กตั้งโชว์รูมตรงนี้
<laughs> เดี๋ยวชี้ให้ดู
อ๋อเอามีเหรอ
มันมีอยู่เรือนเดียว
อ๋อผมก็ว่าเอ๊ะมันหาไม่เจอวะ
แล้วเรือนเดียวที่นั่นมาคือ friendly เขาเอามาให้ คือขายเราเป็นลักษณะว่าเป็นเพื่อนกัน ตัวนั้นเราขายไม่ได้
ครับผม
ก็คือตั้งโชว์ได้อย่างเดียว
แต่ก็ไม่มีอะไรขายนะครับ
ไม่มี นั่นเป็นตัวแทนมาตั้งนานจะเอามาขายก็
ไม่ได้
ล่าสุด มีลูกค้าอยากได้ผมก็เลยต้องถอดบนข้อมือผมให้ลูกค้าไป
เอาเหรอ
ไม่ใช่หรอกฮะก็ผมยังไม่เคยใส่พอดีมีเพื่อนที่เป็นนักสะสมนาฬิกาชื่อหมอตงแ
อ๋อพี่ตรงพี่ตรง
กขอซื้อไป
พี่ตรงมาชอบมาป้ายยานาฬิกาผมเหมือนกัน
แกก็เอา Ophion ไปลงคลิปของแกแล้วมั้งเอ๊ะหรือว่าไปลงเขียนลง Facebook ผมก็ไม่แน่ใจ
โอเคนะครับซึ่งก็น่าจะประมาณนี้นะครับสุดท้ายนี้เดี๋ยวพี่เล็กมี plan จะทำอะไรเกี่ยวกับนาฬิกาต่างๆบ้างครับ SSC Timepiece กับแบบแบรนด์นาฬิกาต่างๆมีโปรเจกต์ใหญ่ๆทั้งไหมเผื่อแบบคนดูแล้วแบบเขาสนใจ
คือจริงๆผมเป็นคนบ้าคนหนึ่งนะที่ทำอยู่เนี่ยเพื่อนๆหลายคนถามว่าทำทำไมผมก็บอกตอบไม่ได้จริงๆว่าทำทำไม
เขาถามว่าได้เงินไหม
ขาดทุนตลอด
ใช่ไหมผมอยากถามเหมือนกันแต่ไม่กล้าถามอันนี้ได้คำตอบแล้ว
แต่ที่ทำต่อไปก็เพราะว่าเราก็อยากจะสร้างให้วงการนาฬิกามันมีสีสันนะผมอยากจะจัด Watch Fair อยากจะจัด Micro Brand Independent Watch Fair แล้วก็บ้าขนาดเชิญพวก แบรนด์ดังๆต่างประเทศที่เป็น micro brand ก็ตาม Independent ก็ตามแล้วก็ตอบรับมาเยอะแล้วด้วย
เหรอ
แต่ยังไม่มีแผนเลยว่าจะทำยังไงเดี๋ยวต้องชวนแพทมาช่วย
ได้เลยครับยินดีมากครับถ้าเกิดใครแบบอยากมาดูนะหรือแบบอยากให้เอาแบรนด์ไหนเข้ามาถ้าเกิดเล็กจัด Watch Fair เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้
คอมเมนต์เลยนะฮะ
คือแบบมีโอกาสแล้วถ้าเกิดจัดจะได้แบบมาแจ้งให้คนทราบมาเจอกันเป็น community ของคนแบบชอบ micro brand บ้างแหละชอบ major brand อะไรแบบนี้บ้างแหละ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหน่าจะเป็นสังคมที่สนุกสนานดีนะ
แล้วผมก็อยากให้ว่าประเทศไทยเป็นอีก destination หนึ่งซึ่งคนรักนาฬิกาเขาอยากจะมานะถ้าเราสามารถจะจัด Watch Fair ในประเทศไทยได้แล้วคนจากต่างประเทศต้องมาดู Watch Fair ในบ้านเรามันคงจะเจ๋ง Soft Power
หวังว่าจะได้เพราะว่าคือจริงๆผมไปอยู่ในกลุ่มของนาฬิกาที่เป็น major brand เยอะมากเช่นแบบอะ
ครับ
Rolex ผมก็อยู่ตามกลุ่มต่างๆผมรู้สึกว่าพอมันเป็น major มากๆแล้วอะ คนที่มันชอบมันเยอะเหมือนคนชอบไนกี้อย่างเงี้ย คนมีเป็นแสนคนอะแล้วมันไม่ได้มาคุยกันจริงๆอะอย่างเมื่อก่อนผมชอบ New Balance ใช่ไหมครับผมว่าอยู่ใน community ของ New Balance มีแค่พันกว่าคนเองพี่เล็กตอนแรกอะ เราก็ทำให้ทุกคนนั้นรู้จักและสนิทกัน
อืมใช่ใช่
ผมก็มีความรู้สึกว่าในอนาคตถ้าเกิดเป็น micro brand เนี่ยที่เราอยู่เป็น
อบอุ่น นะ
community กันตรงนี้มันน่าจะสนุกดีนะ
ใช่ใช่
แล้วก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้ สร้าง community นี้ขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่
เนาะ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 
นะ
หวังว่านะทุกคนครับ
หวังว่าหวังว่า
เรียนเชิญทุกคนมาอยู่ใน community พวกเรากันด้วยแล้วกัน <laughs> ในอนาคตในอนาคต
อ่า ครับผม
โอเคพี่เล็กขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ